ไปก็ไปนอนเฝ้าซื่อ
กำลังใจเนาะ แล้วไม่แห้งไหม
ๆมื้ออื่นก็ไปน้ำกันอยู่
อ๋อเหรอ
อืม จ้าพี่มิมสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ ขอบคุณนะ ไม่ได้มาค่ะพี่แอนเดินสายมาหลายวันมากแล้ว หลายจังหวัด น้องไม่ได้มาด้วยนะคะ ปลื้มสวัสดีค่ะ <coughs> เข้ามารอแล้วครับ เสียดายไม่มีคนพาไป อ๋อ โดนโดนมีเถื่อเด้อ กับ production ที่แบบใหญ่อะเวทีสวยอะทุกคน สวัสดีค่ะ เราซื้อยังก่อน
ไม่ไกล
ไฟเสน่ห์ รออยู่หน้าเวทีครับ
แล้วเจอรุ่นสมัยอันนั้นไหม
ขอบคุณมากค่ะ อยากไปดูเนาะสคริปต์ใหม่สนุกไหมคะ มือคือมีแต่คนนางเบิงจนว่าฉันหนาจืด ฉันจนเหมือนบ่วะ ครบรสมากขึ้นค่ะ จะทำออกมาให้เป็นสไตล์แอนอรดีมากที่สุด นี่ทั้งหมอลำ สตริงลูกทุ่ง เมื่อคืนเล่นชั่วโมงครึ่งหนึ่งเลยนั่น แต่วันนี้สองชั่วโมงนะคะ เห็นบ่ สามทุ่มถึงห้าทุ่มไหม สองชั่วโมง
ใช่ค่ะพ่อใหญ่เกือ
ยังบ่ใส่โคมไฟไต่กบแต่งหน้า <laughs> มัดหัว
ปวดหัวแล้วมีนะ
ต้องไปเติมโคนแล้วค่ะเนี่ยหยุด